สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันบนรถXL7 Smart Hybrid นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนตั้งค่าไฟนะครับพอดี มีลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับ สอบถามมานะครับว่าไอตัวเรือนไมล์นะครับ ปรับแสงสว่างยังไงนะครับ สำหรับคนที่อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อันนี้เราก็ลองทำให้ลูกค้าดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำกัน ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเลือก ตัวเปิดไฟก่อนนะครับ พอเราเลือกเปิดไฟแล้วนะครับ เราก็ หมุนตรงนี้นะครับ หมุนตามเข็มหรือว่าทวนเข็มได้เลยครับ มันก็จะ เพิ่มแสงลดแสงได้เลยนะครับ แต่ว่าสำคัญคือเราต้องกดเปิดไฟก่อนนะครับ ถ้าเป็นออโต้มันจะ ปรับไม่ได้นะครับ ก็ หน้าจอนะครับ มันจะ อยู่โหมดไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดอื่นๆนะครับ เราก็ปรับได้ตลอดเลย แล้วก็เดี๋ยวสอนเพิ่มเติมอันนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็การตั้งค่าไฟตรง ไฟของวิทยุนะครับ อันนี้เราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน เลือกที่การแสดงผลนะครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าเราเปิดไฟนะครับ ความสว่างก็จะเป็น 6 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกลางวันมันก็จะปรับเป็น 20 ให้ แต่ว่าถ้า เราอยากปรับเองนะครับ เราก็เลือกได้เลยกลางคืนเอาเท่าไหร่ กลางวันเอาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเลือกได้ สำหรับใครที่กลัวแสงแยงตานะครับ หรือว่ามันจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ เวลาขับรถ อันนี้เราก็สามารถปิดได้เลย ก็สำหรับใครที่มีรถอยู่แล้วก็ลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ